สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็มีเทคนิคมาฝากสำหรับคนที่เพิ่งฝึกสไลด์ผมหรือว่าตัด layer หรือว่าตัดฟาร่ามาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหลังตัว U ตัว V นะครับ
Uh-oh.
เริ่มจากการแบ่งผมหน้าหลังกันเลยครับ เพื่อที่จะแบ่งส่วนอันไหนส่วนหน้าอันไหนส่วนหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าลูกค้ามาใหม่เลย แล้วก็แบ่งผมเป็น2ชั้น เพื่อที่จะหาฐานทรงด้านหลังก่อนเลยครับ ม้วนผมเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้หย่อนลงมาเกะกะส่วนที่เราจะตัดด้านหลังนะครับ เริ่มต้นนะครับ ลูกค้าจะเอาความยาวออกเท่าไหร่ เราก็คุยกับลูกค้าให้เข้าใจ เสร็จแล้วเราก็มาหาฐานทรงความยาวที่ลูกค้าต้องการนะครับ พอเราได้ช่อนำกลางแล้ว เราก็ค่อยๆไล่เชื่อมไปด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นตัว U หรือตัว V นะครับ ด้านข้างเราจะแบ่งผมออกเป็น3ช่อนะครับ ค่อยๆไล่เคลียร์ไปทีละช่อเท่าๆกันนะครับ จะสังเกตดูว่าอาจารย์จะเน้นนะครับในการโยกผมนะครับ ค่อยๆเคลียร์บ่าโดยที่ไม่ยกองศานะครับ เพื่อให้ปลายผมมีความพริ้วเล็กน้อยครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างทำเช่นเดียวกันครับ แบ่งผมออกเป็น3ช่วงหรือ3ช่อ ค่อยๆไล่ตัดให้เชื่อมกันไปนะครับ ช่อสุดท้ายก็จะไปสุดอยู่ประมาณช่วงบ่าพอดีทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราก็เช็คผมนะครับ เพื่อให้สองข้างมีความยาวเท่ากันเพื่อ เอาชั้นที่2ลงมาเพื่อเป็นกรอบหลังที่จะเชื่อมไปสไลด์ด้านหน้านั่นเองครับ
Oh yeah.
เราก็ตัดตามไกด์ไลน์เดิมนะครับของช่อแรกนั่นเองครับ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนที่จะต่อกรอบหน้าเพื่อที่จะเชื่อมไปต่อสไลด์ด้านหน้านั่นเองครับ เราก็แบ่งส่วนด้านหลังใบหูมา แล้วก็โยกต่อไปด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นแนวกรอบ เอาไว้สไลด์เชื่อมต่อด้านหน้านั่นเองครับ ถ้ามือใหม่ก็แนะนำติดกิ๊บส่วนด้านหลังไว้เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจหรือชำนาญดีแล้ว เราก็จะรู้ว่าส่วนไหนคือส่วนหลังและส่วนหน้า ก็อาจจะแค่แบ่งส่วนก็เข้าใจได้ครับ ทีนี้ส่วนสำคัญเลยครับด้านหน้าเราก็จะต้องหาความยาวของกรอบทรงว่าจะเอาส่วนประมาณไหนดีใต้คางหรือประมาณคางนะครับ แต่ถ้าสไลด์กอดคอสวยๆนะครับ หรือเราจะไดสวอนฟาร่าต่างๆ ถ้าใต้คางก็ประมาณสัก 1 นิ้วก็กำลังดีครับ เมื่อเราได้ guideline เสร็จแล้วเราก็แบ่ง ผมออกเป็น 3 ชั้น ในแต่ละข้าง แล้วค่อยๆไล่แต่ละชั้นเชื่อมขึ้นไปหา guideline ที่เราวางเอาไว้นั่นเองครับ การสไลด์ด้านหน้านะครับ มีทั้งวิธีการสไลด์ขึ้นและการสไลด์ลงนะครับ ก็พยายามฝึกกันทั้งสองแบบ เมื่อเราได้ guideline ชั้นแรก เราก็กรีดเอา guideline ชั้นแรก แล้วก็ยกสูงขึ้นไปนะครับ ในชั้นที่2 ก็เหมือนกับเราก้าวขึ้นบันไดครับ ก็คือค่อยๆก้าวขึ้นไป การหวี ก็คือหวีเคลียร์โคนแล้วก็เคลียร์แก้มนะครับ ค่อยๆยกไล่ระดับขึ้นไป ให้ผมขึ้นไปต่อกัน กับ guideline ที่เราหาไว้ในตอนแรกนั่นเองครับ แล้วเราก็มาทำการเช็คผมครับว่าเรียงเส้นต่อกันดีไหมนะครับ เสร็จแล้วเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ แบ่งผม 3 ชั้น แล้วค่อยๆไล่ ระดับขึ้นไปหา guideline ที่เราวางเอาไว้นะครับ ดูจากฐานเส้นล่าง แล้วก็ไล่ขึ้นไปเชื่อม guideline ที่เรา หาไว้นั่นเองครับ
กดแชร์ก็ได้ กดไลค์แล้วก็ดี แต่อยากให้กดละอีกที กดติดตามให้แน่เด้อกดติดตามให้แน่เด้อ หมื่นแสนล้านวิว หมื่นแสนล้านวิว EasyHaircut ขอบคุณเด้อครับ
เราก็จะดู guideline ที่เราหาเอาไว้ก่อน แล้วก็เส้นที่เราตัดไล่มา แล้วก็พยายามหวีเคลียร์นะครับที่นิ้วหวีโค้งเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งเราสามารถตัดลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะฝึกให้ได้ทั้งแบบตัดลงและก็ตัดขึ้นนะครับ จะเช็คผมได้ละเอียด อีกฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับอาจารย์ตัดให้ดูแบบไล่ลงจับแบบไล่ลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการตัด แบบ 90 องศาตามแนวศีรษะนะครับ ซึ่งก็สามารถยกได้หลายวิธีนะครับ แต่ใหม่ๆเราอย่าเพิ่งนะครับ ไปสับสนกับเทคนิคต่างๆมากมาย ให้เราเข้าใจวิธีการทำให้ได้ทรงให้จบทรง ตั้งแต่การขึ้นทรงและจบทรง แบบใดแบบหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าใจดีแล้วทั้งหมดเราก็สามารถหาเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยก 45 องศา ยก 90 ขนานพื้น หรือว่า 90 ตามแนวศีรษะนั่นเองครับ เมื่อเราซอยด้านหลังเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ก็อยากจะฝากส่วนที่เป็นชิ้นเค้กด้านข้างนะครับ ที่จะเชื่อมมาตรงหลังใบหู ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเราแบ่งไม่ดีตรงนี้จะแหว่งได้นะครับ วิธีสังเกต guideline จังหวะที่เราหวีผมรูดขึ้นมาครับ ตาเราก็มองหาส่วนที่เป็น guideline นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาทำงานอีกฝั่งหนึ่งที่เหลือครับ พอเสร็จด้านหลังแล้วเราก็จะมาเชื่อมส่วนด้านหลังกับด้านหน้าเข้าด้วยกันครับ สุดท้ายเราก็มาโบดาย เก็บงานให้เข้าทรงครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับ มาพูดคุยกันได้ครับ แนะนำติชม แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไป และจะได้ไม่พลาด การติดตามหรือรับชมคลิปดีๆก่อนใครนะครับ สุดท้ายเราก็มาเก็บงานเก็บรายละเอียด texture เก็บส่วนหนาบาง ให้เรียบร้อยกันครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเก็บความพริ้วสลวยของทรงอีกเทคนิคหนึ่งมาฝากกันนะครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่จะก้าวเข้ามาเป็นช่างนะครับก็ขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้พบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ